สวัสดีครับ วันนี้นะครับหลังจากต้มเสร็จแล้วนะครับ ประมาณ2 ทุ่มนะครับนี่นะครับต้มเสร็จแล้วก็มาจิ้มหนังนะครับแล้วก็บั้งนะครับทาเกลือล้างน้ำส้มขัดหนังหมูนะครับขัดคราบมันหมูที่ออกมาตามรอยที่เราทิ่มนี้นะครับน้ำส้มขัดแล้วหนังมันก็จะใสนะครับมันจะแห้งตึงนะครับนี่นะครับก็จะเอามาผึ่งลมไว้นะครับประมาณคืนหนึ่งนะครับพรุ่งนี้เช้าถึงจะเอาเข้าเตาอบนะฮะก็เปิดพัดลมเป่าเลยครับเอาไว้ทั้งคืนเลยครับก็ปกติจะใช้ตะเกียบนะครับมาบั้งมาคั่นไว้นะครับแต่พอดีตะเกียบไม่พอก็เลยเอาตามนี้ครับเพราะว่าแค่นี้ก็คลายความชื้นนะครับระบายได้ดีนะครับก็เดี๋ยวตอนเช้าจะมาเข้าเตาอบก่อนที่จะทอดนะครับเราไปซื้อหมูมาตอนเย็นนะครับแล้วเราต้มไว้นะครับแล้วก็ขั้นตอนการทำให้หนังแห้งตึงนะครับก็เหมือนกับตอนที่เราเอาไปตากแดดนะครับหรือบางคนจะเข้าตู้เย็นนะครับแต่นี่ใช้พัดลมเป่านะครับเพราะพัดลมเนี่ยครับเป่าแล้วหนังมันจะแห้งดีกว่านะครับก็แล้วแต่คนนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวนี่ชอบใช้พัดลมเป่ามากกว่านะครับเพราะว่ามันน่าจะโอเคนะครับหนังมันแห้งประมาณหนึ่งแล้วก็เอาไปเข้าเตาอบเนี่ยแป๊บเดียวครับหนังก็แห้งดีนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ต้องการทำตอนเย็นแล้วตอนเช้าอบและทอดอะไรเงี้ยครับก็จะสะดวกในระดับหนึ่งนะครับก็ขั้นตอนอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับเพราะหมูกรอบทำได้หลายแนวหลายวิธีนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ